สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่แฟนไทยได้เฮนะฮะ3ช่องถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 มาซาดะอิชิอิเตรียมนัดทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนลุยภารกิจสำคัญล่าแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคมปี 2568 โดยทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และติมอร์เลสเตถ่ายทอดสดผ่าน 3 ช่องทางนะครับ ผ่าน 3 ช่องมีดังนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play และ YouTube BG Sport โปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยมีดังนี้ นัดแรกวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2567 ติมอร์เลสเตพบทีมชาติไทย ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรงที่สนามฮังเดสเตเดียมที่ประเทศเวียดนาม นัดที่ 2 นะครับวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2567 ทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซีย ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรงนะครับ เล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบ้านของประเทศไทย นัดที่ 3 นะครับวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2567 สิงคโปร์พบทีมชาติไทย ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่ง ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ นัดที่ 4 วันที่ 20 ธันวาคม ทีมชาติไทยพบกัมพูชา ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรง ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยเล่นที่บ้านประเทศไทยของเรา ส่วนรอบรองชนะเลิศนะครับ เลกแรกแข่งวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม เลกที่ 2 วันที่ 29 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศเลกแรกวันที่ 2 มกราคม เลกที่ 2 วันที่ 5 มกราคม ปี 2568 นะครับ ก็ไทยแลนด์สู้ๆนะครับ ถ่ายทอดสดทาง 3 ช่องทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play และ YouTube BG Sport นะครับ ด่วน feedback โคตรดีบุรีรัมย์เก็บค่าบัตรขายของเร็วสุดเกินครึ่งซีซั่นที่แล้วเรียบร้อย รวยเป็นรวย จากผลงานการเข้าสนามช้างอารีนาแบบต่อเนื่องของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รวมถึงการขายของที่ระลึกในเมกะสโตร์ที่สังเวียนแข้ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันการแข่งขัน โดยเมกะสโตร์บุรีรัมย์คาสเซิลเมกะสโตร์สถานีรถไฟบุรีรัมย์เมกะสโตร์ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์เมกะสโตร์กรุงเทพ ทำให้ในเวลานี้ยอดรวมของเงินรายได้บุรีรัมย์ ทะลุครึ่งหนึ่งของซีซั่นที่แล้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากฤดูกาลดังกล่าว ทัพปราสาทสายฟ้าเล่นรวมกันทุกถ้วย 16 เกมในบ้านฟาดเงินไปทั้งหมด 144,673,012 ล้านบาททว่ามาถึงวันนี้แค่ 5 แมตช์ได้เงินไปแล้วทั้งสิ้น 74,200,000 19,054 บาท โดยสำหรับ5เกมดังกล่าวนะครับที่ลงเล่นในศึกแข้งช้างอารีนาในฤดูกาล 2004-15 ประกอบไปด้วยชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด 4-2 ได้เงินถึง 16 ล้านบาทชนะนครปฐม FC 3-0 ได้รับเงินไป 5 ล้านบาทชนะ PT ประจวบ FC 6-0 ได้รับเงินไปถึง 19 ล้านบาทชนะอุทัยธานี FC 1-0 ได้รับเงินไป 9 ล้านบาทและเสมอลำพูนวอริเออร์ได้รับเงินไป 22 ล้านบาทนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของขุนพลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากจบศึกฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยจะออกไปเยือน101 PB ยูไนเต็ดซึ่งทำศึกฟุตบอลช้าง FA คัพ 2024-25 รอบ 64 ทีมสุดท้ายวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ที่สนามจังหวัดกีฬา101 คิกออฟเวลา 15.30 น.นะครับ รวยมากเลยทีเดียว มาดามแป้งเคลื่อนไหวโพสต์ข้อคิด 10 ข้อหลังเกมทีมชาติไทยเสมอกับสปป.ลาว ก็ลงหลังเธอจูเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะ อิชิอิที่ส่งผู้เล่นยุคนิวเจนแทบจะยกชุดลงสนาม สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับสปป.ลาว 1-1 ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความ ถึงข้อคิด 10 ข้อที่น่าสนใจเป็นอย่างมากซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงสามารถนำไปใช้ในวงการฟุตบอลอีกด้วย โดยข้อความจากเพจมาดามแป้งรู้ว่า 10 สิ่งที่ทำให้คุณเสียเวลาชีวิต 1. นั่งรอแรงบันดาลใจ 2. กังวลว่าคนอื่นจะคิดว่ายังไง 3. พร่ำบ่นพูดอย่างเดียวไม่ทำ 4. พยายามทำให้ทุกคนพอใจกับตัวเอง 5. เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอด 6. ผิดพลาดกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆไม่แก้ไข 7. คาดหวังความสมบูรณ์แบบ 8. ขาดการจัดลำดับความสำคัญ 9. ความล้มเหลวจนไม่กล้าทำอะไร 10. ไม่ใช้ชีวิตของคุณอย่างคุ้มค่าเอามาฝากลูกเพจชื่อว่า 10 ข้ออาจจะทำให้หยุดคิดแล้วเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่สัปดาห์นี้เหนื่อยหนักล้นแต่สู้ๆกันทุกคนนะคะแท็กมาดามแป้งพร้อมส่งพลังใจให้ ดังไกลลีกระดับโลกเพจหลักบุนเดสลีกาเยอรมันโพสต์ภาพถึงกัปตันทีมชาติไทยพร้อมแท็กชื่อชนาธิป สรงกระสินธ์ ฮือฮานะครับวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียวเมื่อเพจหลักบุนเดสลีกาเยอรมันลีกชั้นนำระดับโลกของเยอรมนีที่มีผู้ติดตามสูงถึง 12 ล้าน โพสต์ภาพชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวรุ่งทีมชาติไทยพร้อมกับแท็กไปที่ชื่อของเจ้าตัวพร้อมใส่ข้อความระบุว่าผมเห็นเขาเล่นครั้งแรกผมบอกได้เลยว่าคนนี้เทนไซหรืออัจฉริยะ แท็กชนาธิป สรงกระสินธ์เส้นทางของพวกเรายังอีกยาวไกลมาพยายามทำให้ดีที่สุดกันเถอะโคจิมิโยชิในสนามฟุตบอลถ้าเก่งพอก็ตัวใหญ่พอ ด่วนช็อตวินาทีประธานโตโน่ยิงฟรีคิกสุดมหัศจรรย์ใส่ทีมชาติไทยชุดU 23 ปี จังหวะดังกล่าวนะครับท่านประธานโตโน่ภาคินประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC จากการยิงฟรีคิกสุดสวยให้ทัพนาคามรกตไล่ทีมชาติไทยชุดU 23 ปีมาเป็น 1-2 เกมอุ่นเครื่องเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวมาซาอิชิหัวหน้าโค้ชจากญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เดินทางเข้าไปชมเกมนั้นด้วยนะครับ ส่วนท่านประธานโตโน่ยิงอย่างสุดสวยอย่างกับเดวิดเบคแฮมกันเลยทีเดียวนะครับโคตรโหดเลยนะครับไซโคลงนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ
Crack it.